ฉันจะหลับหายใต้นม
รถเมล์สายสุดท้ายใกล้เที่ยงคืนถนนในกรุงเทพมหานครเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดกับไฟถนนที่กระพริบดับดับติดติด
เสียงลมกระซิบแทนใบไม้
อิง นักศึกษามหาวิทยาลัยกำลังรอรถเมล์สาย 57 เพื่อกลับหอเธอไม่ใช่คนกลัวผี แต่คืนนี้รู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครจ้องอยู่ตลอดทันใดนั้น รถเมล์คันหนึ่งแล่นมาอย่างช้าๆ ไม่มีผู้โดยสารไม่มีแม้แต่กระเป๋ามีเพียงคนขับแก่ๆที่ไม่พูดไม่จาอิงขึ้นไปนั่งท้ายรถโดยไม่รู้ว่ามีใครอีกคนอยู่มุมมืดเสียงประกาศในรถดังขึ้นเบาๆมากกว่า ป้ายต่อไป สุสานวัดมหามงคล อิงขมวดคิ้ว ไม่เคยได้ยินชื่อวัดนี้เลยแผนที่ในมือถือก็บอกว่าเส้นทางนี้ไม่มีวัดใดอยู่ใกล้เธอเริ่มใจไม่ดีหันไปถามคนขับแต่เขายังคงนิ่งเฉยข้างๆเธอที่นั่งว่างเมื่อครู่เริ่มเย็นเยียบ กลิ่นเหม็นอับคล้ายดินเปียกโชยขึ้นมาเบาๆเมื่อหันกลับไปอีกทีที่นั่งนั้นมีหญิงสาวผมยาวปิดหน้านั่งอยู่แล้วเธอสวมชุดนักเรียนม.ปลายสภาพโทรมมองออกนอกหน้าต่างไม่ไหวติงน้องขึ้นที่ไหนคะอิงถามเสียงเธอสั่นเล็กน้อยหญิงสาวหันหน้ามา ไม่มีใบหน้ามีเพียงผิวหนังเรียบขาวซีดอิงกรีดร้องรถเบรกกระทันหันคนขับหันกลับมาเป็นครั้งแรกดวงตาของเขาขาวโพลนเขาพูดเพียงว่ามากกว่าอย่ากลัวเธอแค่ขึ้นผิดสายแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงที่ของเธอแล้วไฟในรถดับพรึบพร้อมเสียงลมหายใจเย็นเยียบที่กระซิบว่ามากกว่าอยากกลับบ้านเหรอ แต่คืนนี้ไม่มีใครได้ลง